อ่ะ ไหน โอ้โห
อ่ะล้างให้นั่นเลย ข้างล่างข้างหลังด้วยครับ เออเก่งมากเลยถูด้วยมือถูด้วยดูมันมีฟองน้ำเปล่า
อะไรเข้าสิง
ถ้าอยากจะล้างจาน
โอ้ย
อ่ะดูดิจับดูดิมันมีแฟบอีกเปล่าข้างในในชามอะครับ ในชามมีแฟบอีกเปล่า
ไม่มี
ไม่มีก็มาคว่ำไว้ตรงนี้ละเอามาให้ป้า มาให้ป้ามาให้ป้า
ชุดนี้พี่ปี้ล้างเองทุกวันเลยแล้วกันนะ ชุดส้มเนี่ย
อันนี้ด้วย
ใช่นั่นด้วยเออนี่เห็นไหม
จานส้มกับแก้วส้มเนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้ระวังมีอะไรขรุขระเปล่ามันบาดมือเปล่านะ อ่ะ อีกด้านหนึ่งครับเปิดล้างต้องล้างสองด้านมือถูด้วยถูด้วย มันโดนน้ำเปล่าให้โดนน้ำได้เลยครับ เก่งมากเลย ไม่ปะ ความไว้ อันนั้นด้วยแก้วอีกอันสุดท้ายละ โอเค เอามือถูข้างในด้วย
เขย่าเขย่าเลยลูก ให้น้ำมันออกมา
เออเก่งมากเลย
อีกด้านหนึ่งด้วยลูก ด้านหมดยัง
ล้างข้างในล้างข้างในให้แฟบให้หมดล้างข้างในแฟบให้หมด
เอา
ล้างแฟบ
น้ำใส่ก่อนดิลูก
ให้โดนน้ำด้วยเลยครับอย่าไปจุ่มนั่นเด็ก
อ้าวแล้วไปใส่น้ำนี่ทำไมล่ะ
ล้างข้างในล้างข้างใน เทน้ำทิ้ง จับดูนี่มีแฟบอีกเปล่า โอเคกูดละ
ด้านนอกอะล้างจ้าง เอาข้างในให้สะอาดสิคุณ
กูด เก่งมากเลย ล้างมือด้วยครับเสร็จแล้วก็ล้างมือ แล้วก็ปิดนั่นด้วย
อ่ะ
เฮ้ยอย่าไปกดงั้นเดี๋ยว
อะไร
พัง เดี๋ยวน้ำมันไหลออกมา กดตรงนี้ตรงนี้ออก ปิดเวลาเปิดพี่เปิดต้องปิดด้วยวันก่อนไม่ปิดเห็นไหม
อันไหน
Very good
อันก่อนไหน
วันนั้นนะพี่
ลงมาล้างตีสี่
ลงมา เองเลยแล้วมาเปิดน้ำทิ้งไว้
พี่อันนี้ไม่ต้องใช้ลูก
น้อยทำไร
เอาไว้ฉีดล้างเศษอาหารแต่ว่าเราไม่ใช้อันนี้ลูก
โอเค very good ละ
ปลาเสร็จละ
อันต้องกด
ขึ้นได้
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ยังไง อันต้องกดยังไง
อันนี้พอละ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 
ไป
very good
เรียนทีละนิด